สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกส โมเรเลนเสมอกันทางด้านนาซิอองนาวไป สองประตูต่อสอง บิซิสเอาชนะด้านปอนติโมเนเซ่ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เบนฟิก้าเสมอ เอฟ ซี ปอร์โตไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฟาเลนเสมอกับทางด้านวิตอเรียกิมมาไลไป สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน แฮร์ธ่าเบอร์ลินเอาชนะไฟบวกไป สามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง โรม่าเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สามประตูต่อสอง รวมผลสองนัดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยประตูรวม แปดประตูต่อห้า ส่วนอีกคู่หนึ่งอาร์เซนอลเสมอกับบียาร์เรอัลไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ รวมผลสองนัดนะครับ บียาร์เรอัลเข้ารอบด้วยประตูรวม สองประตูต่อหนึ่ง สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้มีคู่ไหนที่น่าติดตามกันบ้างเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของโปรแกรมซีรีส์บีอิตาลีนะครับ โดยมีเตะหลายคู่มากเลยนะครับวันนี้ โดยทุกคู่นั้นจะแข่งพร้อมกันหมดนะครับเวลาหนึ่งทุ่ม เอนเตล่าจะพบกับคิเอโว เวเนเซียจะพบกับบอนเดโนเน่ ซาแลนิเตน่าจะพบกับเอมโปลี เลจิน่าจะพบกับสปาล เอเลเช่จะพบกับเลจีน่า โฟซิโนเน่จะพบกับเวนเซนซ่า เคโมเนเซ่จะพบกับเปคาร่า โคเซนซ่าจะพบกับมอนซา เวชชาจะพบกับปีซ่า และอัสโคลีจะพบกับซินตาเดล่า ในส่วนของโปรแกรมฟอร์ทูน่าลีกาของเช็ก วันนี้มีแข่งหนึ่งคู่ โดยคู่นี้นั้นจะเตะเวลาห้าทุ่ม ยาโบเนตจะพบกับเทปดีเซ่ ในส่วนของโปรแกรมลีกาสองเยอรมันจะมีเตะด้วยกันทั้งหมดสองคู่ โดยทั้งสองคู่นั้นจะเตะเวลาห้าทุ่มครึ่ง โฮเทลคิวจะพบกับซังเปาลี ฮันโนเวอร์เก้าหกจะพบกับดามสตัด ในส่วนของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสจะมีเตะด้วยกันทั้งหมดสองคู่ โดยคู่แรกนั้นจะเตะเวลาตีหนึ่ง ฟามาริเขาจะพบกับซันตาเคล่า ในส่วนของ อีกคู่หนึ่งนั้นจะเตะเวลาตีสามสิบห้านาที บาวิสตาจะพบกับดันเดล่า ในส่วนของโปรแกรมจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์ วันนี้จะมีเตะอีกหลายคู่เช่นกัน โดยทุกคู่นั้นจะเตะพร้อมกันเวลาตีหนึ่ง ก็จะมีในส่วนของโรด้าพบกับ เอฟ ซี ไอโอเฟน เอ็น เอ ซี เบด้าพบกับ เอ็ม วี วี ยองอูทักจะพบกับอเมเรซิตี้ พี เอส วี เยาวชนจะพบกับโฟเรนดัม เอ แซด อาร์มาเยาวชนพบเอ็กเชเชอร์ อาแจกเยาวชนพบเดอะกราฟสครับ เฮลมอสสปอร์ตพบกับท็อปออส ในส่วนของโกเฮดอีเกิลจะพบกับ เอ็น เอ ซี ไดมาเกน ดอทเดจะพบกับคัมบู และเดนบอสจะพบกับเทสตา ในส่วนของโปรแกรม เอ เรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ ก็มีแข่งด้วยกันทั้งหมดหนึ่งคู่ โดยคู่นี้นั้นจะเตะเวลาตีหนึ่ง สปาร์ตารอตเตอร์ดัมจะพบกับวินเทจอาร์เนม ในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันมีเตะหนึ่งคู่ โดยคู่นี้จะเตะเวลาตีหนึ่งครึ่ง สตุตการ์ดจะพบกับเอาส์บวก ในส่วนของเซกุนดาลีกาสเปนก็จะมีเตะหนึ่งคู่ เตเรนิเฟ่จะพบกับอัมมาเลีย โดยคู่นี้นั้นจะเตะเวลาตีสอง แล้วยังมีในส่วนของโปรแกรมลาลิก้าของสเปน เรอัลโซซิดาดจะพบกับเอลเช่ โดยคู่นี้นั้นจะเตะเวลาตีสอง บีอิงสปอร์ตหนึ่งถ่ายทอดสด ในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสมีเตะหนึ่งคู่ ลองพบกับลิว คู่นี้จะเตะเวลาตีสองเช่นกัน และจะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่ เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับนิวคาสเซิล โดยคู่นี้นั้นจะเตะเวลาตีสอง โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้ที่น่าติดตามและน่ารับชมนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ